สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการดูประกาศต่างๆที่อาจารย์สื่อสารกับเรานะคะ โดยปกติเนี่ยอาจารย์จะสื่อสารกับเรา ถ้าสมมุติว่ามีประกาศอะไรที่เร่งด่วนแล้วก็อยากให้ทุกคนทราบ ซึ่งไม่ใช่งานหรือเป็นการอัปโหลดเอกสารการสอนนะคะ อาจารย์ก็จะโพสต์ไว้ที่หน้า stream ค่ะ เมื่อเราเข้ามาดูที่หน้า stream นะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นหน้า stream เนี่ยจะมีแถบ banner ที่เป็นรูปภาพสวยๆ อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้เลยค่ะ อย่างกรณีนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีข้อความต้อนรับที่อาจารย์โพสต์ให้เรานะคะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนต่างๆ อย่างเช่น อาจารย์มีการโพสต์ข้อคำถาม มีการมอบหมายงานนะคะ แล้วก็มีการอัปโหลดไฟล์การสอน ก็จะมีหลายส่วนเลยค่ะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะมีส่วนที่เป็นประกาศก็คือส่วนที่มีข้อความนะคะ ที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้ ถ้าสมมติว่านิสิตอยากจะโต้ตอบก็จะเหมือนเวลาที่เราไปแชทใน Facebook ใน Instagram เลยค่ะ เราก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ตอบกับอาจารย์ได้นะคะ ตรง add class comment นะคะอาอาจารย์สวัสดี ยินดีต้อนรับมา เราก็สวัสดีอาจารย์กลับไปนะคะ อา พอพิมพ์เสร็จนะคะ ก็กดที่โพสต์นะคะ หรือเป็นรูปลูกศรตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็จะมีคอมเมนต์ตรงนี้ ซึ่งอาจารย์ก็จะเห็นนะคะ แล้วอาจารย์ก็สามารถที่จะมาพิมพ์โต้ตอบคุยกันได้เหมือนในโพสต์ Facebook เลยค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะเจอบ่อยๆนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ โพสต์ต่างๆที่อาจารย์โพสต์ อย่างเช่นอาจารย์อัปโหลดไฟล์ อาจารย์ มอบหมาย assignment หรือมีการประกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีถ้าเราไม่ได้เข้า Classroom มาเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาจารย์ได้ทำการโพสต์นั้นๆไว้แล้วนะคะ วิธีการหนึ่งนะคะ นิสิตสามารถที่จะไปดูได้ค่ะว่าเราได้รับการตั้งค่า ได้ตั้งค่าเอาไว้ไหมว่าให้มีการแจ้งเตือน นะคะ ผ่านทางอีเมลของเรา ซึ่งอีเมลเนี่ยก็จะเป็นอีเมลเดียวกับที่เราใช้เข้าบัญชีนี้นะคะ เราไปดูการตั้งค่าตรงนี้ได้ค่ะ จากที่แถบสามขีดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราคลิกนะคะ คลิกเสร็จเลื่อนลงมาค่ะ เลื่อนลงมาจนเจอ setting คลิกเข้าไปที่ setting นะคะ เราก็จะเห็นส่วนที่เป็นการตั้งค่าทั่วไปของเรา สังเกตง่ายๆค่ะ ดูตรง notification ตรงนี้ค่ะ อีเมลของเราเนี่ย แถบตรงนี้ ตั้งเป็น เปิดไว้อยู่ไหมนะคะ ถ้าเปิดก็จะเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าปิดก็จะเป็นสีเทาๆนะคะ นอกจากการแจ้งเตือนผ่านทางอีเมลแล้วเนี่ย เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าอะไรบ้างที่เราจะให้มีการแจ้งเตือนผ่านทางอีเมล ครูแนะนำว่าให้เราตั้งค่ามันทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดการสื่อสารทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดู ดูการตั้งค่า Google Classroom ของเราได้ง่ายๆค่ะ ในการใช้งาน Google Classroom นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือหลายครั้งที่เราต้องเหมือนแบบไปหน้าอื่นๆ แล้วเราจะกลับไปหน้าห้องเรียนของเรายังไงนะคะ สังเกตว่าอยู่ที่จุดขีดสามขีดหมดเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะกลับไปที่ห้องเรียนของเรานะคะ ให้เราคลิกที่ขีดสามขีด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นชั้นเรียนต่างๆที่เราเป็นสมาชิกอยู่ ก็ให้คลิกเข้าชั้นเรียนนั้นๆนะคะ อ่า อย่างอันนี้ Social Science นะคะ ที่เราเป็น ค่ะ มันก็จะมาที่ชั้นเรียนนั้นๆค่ะ